ให้เพิ่นครบทุกอย่างจั่งสิผ่าน พะนะว่า มีคลิปหนึ่งแม่หงวนดีใจหลงดีใจนำ มีกำลังใจขึ้นมาหลาย สู้เนาะเฮาสู้ เฮ็ดเองเนาะ <laughs> เล่น มีหมู่มีเพื่อนคุย บ่โศกบ่เหงาใจเบิดเนาะ พี่น้องชาวเลียวเฮา กำลังกินข้าวแลงเนาะ โฮมแลงโฮมงายเนาะ นี่ เยี่ยมแล้วก็มานอน นอนแล้วก็หลับดีตั๊ว ตื่นวันนี้ก็ตื่นแต่เดิก ดีใจหลงดีใจนำ มีกำลังใจขึ้นมาหลาย สู้เนาะเฮาสู้ เฮ็ดว่าแต่ให้มาฮอดบ้านเนาะ ขี่รถขี่ลาให้ไปตลอดปลอดภัยเด้อ คุณอำภา ขี่รถ หนึ่ง มีความอดทน สอง ขยัน สวัสดี พี่มาก หรือพ่อใหญ่มาก ผู้เป็นเอเย่นต์ใหญ่ของชาวเลียว หาแต่ถึงบ้านจ้า จ้า ถึงยามใดก็ซ่างมา เข้ากล้องบ่จ้า อ้อ พี่น้องหนาวบ่เนาะ มื้อนี้วันคริสต์มาสว่าติ ใส่หมวกสีแดง <laughs> ทาง ขอให้ไปตลอดปลอดภัยเด้อ คุณแม่อำภา ทำคลิปก็ให้เฮงๆ ปังๆ เรื่อยๆ ดอก คำว่าเรื่อยๆ นี่ตัดออกซะ แต่ว่าหังติดปากเนาะ <laughs> บ่รู้เนาะว่าเป็นไปจั่งใด มีพลังใจมากมายมหาศาล มีหมู่มีเพื่อน มาฝากเนื้อฝากตัว เปิดการมองเห็น เปิดตัวตนหลายกับหัวหมุนเด้ หัวหมุนเวียนหัวไป นั่งรอไปจังหวัดเดียวกันบ่น้อจ้า หนาวคือกันบ่ กินข้าวไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ตั๊วเนาะ กิจวัตรประจำวันเนาะ กิจวัตรประจำ อันว่าจั่งใดน้อ หนาวบ่จ้า หนาวจ้า หนาว เบิ่งสภาพเอาโลดจ้า แลงกับหยังน้อ มาตามหาเวลา สุพิพันธ์ สุพิพันละพันธ์แม่นบ่ พัดละพันแม่นบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีเช่นกันจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมายจ้า ไปทำงานก็ให้ไปฮอดหม่องทำงาน ขากลับก็ให้มาฮอดบ้านให้ปลอดภัย แม่หงวนทำสุดฝีมือ กินเช้าก็ขนุน เที่ยงก็อยู่หม่องเจริญ สวัสดีจ้า เปิดดวงตาให้แล้ว สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ คุณแม่คำพา กับน้องฟรีฟาร์มนี่ล่ะ <laughs> สิไปนำกัน ทำคลิปทุกวัน เดี๋ยวก็จะผ่าน ว่าแต่ให้มาฮอดบ้านเนาะ ขี่รถขี่ลาให้ไปตลอดปลอดภัยเด้อ คุณคำพา ขี่รถก่อน ถึงเวลาก็ลงเวที ก็ได้ 25 นาที ยังไม่ถึงครึ่งเลย พี่น้องชาวเลียวเฮาต้องอดทน หนึ่งอดทน สองต้องขยัน ขยันลงคลิปเยอะๆ เพิ่นว่า สวัสดีจ้า ที่เข้ามารับชม ตัดอ้อยแล้วละบ่ อาหารบ้านๆ เข้ามาเป็นหมู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ผู้เข้ามารับชม คุณแม่คำพาเชิญเข้ากล้องบ่ คือสิบ่หนาวดอกติเนาะ คลิปสั้น คลิปยาว สตอรี่ ภาพนิ่ง ลา มาจากขอนแก่น หม่องอยู่หม่องเซา ให้พี่น้องชาวเลียวได้รับรู้รับทราบ ผู้เก่าเพิ่นก็สิรู้ไปแล้วล่ะ ผู้ใหม่ก็ยังบ่ทันรู้ เข้าไปเบิ่ง เพิ่นออกมาบอกพี่น้องชาวเลียวเนาะ เขาเจ้า สู้ไปนำกันกับแม่หงวน สู้ไปนำกัน สู้ไปด้วย กับข้าวอย่างเดียว ซุปขนุน ใส่ปูนาอร่อยอร่อย จะได้เปิดกล้องให้ เข้ากล้องคุยกันหรือเปล่า เข้ากล้องคุยกัน ก็ได้ 23 นาที เชิญเข้ากล้องบ่ คุณแม่คำพา เชิญเข้ากล้องบ่ เข้าไปทำงานก็ให้ไปฮอดหม่องทำงาน ขากลับก็ให้มาฮอดบ้านให้ปลอดภัย สู้ไปนำกันจ้า สู้ไปนำกัน อันโดนปีพุ้น ทำทุกวัน เดี๋ยวก็สำเร็จ อยู่ขอนแก่นหนาวอยู่ พี่น้องอยู่ทางใดน้อ อยู่อำเภอเดียวกันบ่น้อ บ่ คุณแม่คำพา ถ้าอยากเข้าก็เปิด พิมพ์บอกว่าเข้ากล้อง เปิดตัวตนกับแม่หงวนแน่ แม่หงวนมาเปิดตัวตนให้แล้ว แม่หงวนมาตามหาเวลานาที เช่นเคยคือเก่า มาเปิดกา เข้ากล้องบ่จ้า จังหวัดขอนแก่น อำเภอแวงน้อย มารายงานตัวเด้อ อยู่หม่องเจริญ สวัสดีจ้า ซี ตื่นแล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อน ไปปลุกเพื่อนหลังนั้นหลังนี้ อรุณสวัสดิ์ ตื่นกันหรือยัง เพิ่นว่าเด้ สู้ไปนำกันจ้า สู้ไปนำกัน บ่ได้ว่าผู้นี้เกิดโดนผู้นี้นั่น สวัสดีผู้เฒ่าๆ หนุ่มๆ ก็สวัสดีเอาเพื่อน <laughs> ใส่หมวกแดงให้หลานแหน่เด้อ พะนะ มื้อนี้เป็นวันสำคัญพะนะ แล้วนะ ผิวบอบบาง ถืกความหนาวแหน่ก็แตก เข้ากล้องหรือเปล่าจ้า ผู้ติดตาม 3,000 สวัสดีจ้า สวัสดีเช่นกันจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมายจ้า ลองบ่ลองก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง ทำไป ทำ บ่ได้ว่าผู้นี้เกิดโดนผู้นี้นั่น แต่ว่าผู้เฒ่าๆ หนุ่มๆ ก็สวัสดีเอาเพื่อน <laughs> ความทักทายเนาะ ทักทายกัน คันบ่สวัสดีมาจากหม่องทำงานพุ้น หนาวบ่ หนาวบ่ พี่ซบแตก เพิ่นย่องมาก็เฮ็ดให้เพิ่นไปเด้